จะรำถวายเป็นยังไงบ้างถูกเลขบ่
ค่ะถูก53 ค่ะ
ถูก 5ก็มีพี่น้องนะครับที่เดินทางมา
นำโชคอีกนะคะ
สถานที่วัวออกลูกเป็นช้างนะครับก็จะมีนางรำนะครับ
นำโชคอีกนะคะสามตัวนะคะ
มารำแก้บนกัน นะครับ ผมส่องตรงนี้นะนี่ที่เขาบอกว่าเห็นเลข เขาไปถูกเลขกันน่ะ ผมส่องให้เขาดูตรงนี้เองเขาบอกว่าเห็นเลขสีแดงเลย
อืม
ครับเขาบอกว่าเห็นเลขสีแดงเลยเขาไปซื้อถูกเลย
ไอ้คนในบ้านเขามาดูเขาบอกเห็นไอ้เขาเห็น46
ครับ
406มันออก 405
อืม ครับนี่ผมส่องตรงนี้แหละวันนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาเห็นตัวเลขชัดมาก
เออ จ้ะ
เขาไปซื้อกันถูกกันเลย นี่นะครับคุณผู้ชม
ดวงเขาให้
ดวงเขาให้เนาะ
จ้ะ
ดวงเขาให้นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเหลือแต่รูปภาพนะครับที่บอกว่าวัวออกลูกเป็นช้างเนาะ ก็ให้คุณผู้ชม ผมจะส่องตัวเลขนะครับที่
ใช่ 72ไหมนี่
ตรง คอวัวนะครับที่บอกว่าวัวออกลูกเป็นช้างนะครับ
ใช่ 72ไหมนี่ตรงนี้นี่
ใส่
นี่
นี่อันนี้เลขสองเนี่ย
นี่ ไถนี่เนาะ
นี่ ตัวสองใหญ่ๆนี่
อืม
เลขสอง จะลง2772อยู่
อืม
นี่ 72หรือเปล่านี่
นี่ อ๋อใครเห็นเป็นตัวไหนก็เอาไปเสี่ยงดูนะครับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเห็นเป็นเลขอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เลยบ่
7 37 37
37แล้วผมก็ว่า 37 แล้ว
เออ 37 เออนี่37นี่สามนี่เจ็ดเนี่ย
ครับ
น่ะ
อืม
นี่
37เลย
37เลยเนาะ
จ้าสวยดี
สวยเลย
อืม ก็
ชัดเนาะ
แมน
ชัดดีนี่
ชัดเจนชัดเจน อืม
ชัดชัด
อ๋อชัดเจนเลย
37 โอ้ยสวยสวย
อืมสวยสวยสวย
จ้าอันนั้นสามอันนั้นเจ็ด
อืม ตัวนี้มันย้อนถ้าชี้มันย้อน
จ้า
ถ้าไม่เราไม่ชี้ดูสิ นี่มันจะแดงอย่างนี้เลย
ลมดี
ลมตี
อืม
นะ สำหรับเป็นที่ฝังเนาะเป็นที่ฝังวัวออกลูกเป็นช้างนะครับวันนี้ก็มีกล้วยมี ต้นไผ่
บอกเรื่องอะไรอย่างนั้นน่ะ
นะครับมีกล้วยมีต้นไผ่เป็นยังไงบ้างถูกเลขบ่
ค่ะถูก53 ค่ะ
ถูก 53 อืม
จ้า แต่คือ มาไหว้ก็เหมือนว่าเราแบบมีพี่สะใภ้เขาไปชวนมาเขาบอกตัวเองมีโชคมีลาภไปกับพี่ไหม
อ๋อ อืม
พอมาถึงปุ๊บ ต่างคนก็ต่างจุดธูปตรงนี้จุดปุ๊บมันขึ้นมาเลย53
ครับ ขึ้น53เลยอ๋อ
จ้ะ 53เลยค่ะทีนี้
ถูกกันเยอะไหมงวดที่แล้ว
ก็
วันนี้ก็เลยมารำแก้บน
ค่ะ
อ๋อจะเอาอีกเนาะจะเอาเลขอีก
ค่ะค่ะค่ะ
จะเอาอีกเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับรอติดตามรับชม
แมนมันบ่ชัดเนาะ แต่ตัวนี้ชัดดีนี่
5 5 2
924เลขธูปคือยาวแท้เนาะ นะครับ เออสาธุสาธุ
ส้มลิงก็ไม่ทานยมหมดตำลังมาอวยเด้อ
เออ
ยมส้มอ้อยเครื่องนี่เบาใจเป็นเลงออยยมเด้อให้เครื่องไฟนี่เปิดเสียงหนูสิฟ้อนถวาย หนู เว้าไว้ว่าคันแม่นถือสิ ไหว้
ครับ
สิมาฟ้อนผู้ไทยค่ะฟ้อนเป็นพิณจ้ะ
อ๋อรำผู้ไทย
จ้ะเป็นพิณค่ะเสียงพิณจ้ะ
อ๋อเสียงพิณผู้ไทยนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอให้ออกเด้อ
ค่ะ ขอให้เสียงออกเด้อ
ขอให้เสียงออกเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เอาไหน 37
เลข 37
เอออันนี้2 ใบอันนี้
อ่ะ
แจกกันให้มันคู่เด้อ
แจกให้กันครู <laughs> มีเท่าไรแบ่งกันมีเท่าไรแบ่งกัน37มีเท่าไรแบ่งกันนะครับ
เอาอันไหนล่ะ ให้เลือกอันนี้
ขออนุญาตแล้ว
ขออนุญาตท่านแล้ว
ขออนุญาตแล้วนะคะพี่น้องทุกคน ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแล้ว นี่นำทำจริง
พูดจริงทำจริงค่ะ
ครับ
ทำจริงสัจจะวาจาของลูก พญาสุรินทร์ภักดีของเราครับอ่ะ
ค่ะ
อะไรนะครับตอนแรก
เครื่องไฟเมื่อกี้เครื่องเสียงเปิดไม่ออกเลย
ๆเปิดไม่ออกเพราะจะบอกกล่าว
ค่ะ จ้ะ
เปิดได้เลย
ค่ะ
โอ้เป็นตาเหลือเชื่อเนาะ
ค่ะ
เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
ก็จุดเมื่อกี้ไงก็เมื่อกี้
จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวก็ติดเลยเนาะ
จุดธูปบอกปุ๊บ ติดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ ผู้คนมาเยอะนะครับสถานที่วัวออกลูกเป็นช้างนะครับมาเพื่อจะขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆกันนะครับฝั่งนี้วันนี้ก็คงจะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเนาะ อ่ะก็ใครเข้ามาแล้วนะครับก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนขอให้ถูกหวยกันทุกๆคนนะครับในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้นะครับ
ได้อยู่บ่ดนตรี คันบ่มีเสียงร้องนี่ได้บ่ ชัวร์เด้อ ถ้าไม่มีเสียงร้องนี่ได้ใช่ไหม เอาแล้วเหรอนี่
นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ป้านะครับป้าที่ถูกหวย นะครับแกก็ได้รำแล้วนะครับรำถวายนะครับที่ วัวออกลูกเป็นช้างนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับคุณผู้ชมงวดที่แล้วแกถูกเยอะนะครับแต่ว่างวดนี้ก็ได้มารำแก้บนหรือว่ารำถวายให้แล้วนะครับ โดย ไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ ฝังวัวออกลูกเป็นช้างนะครับที่โด่งดังแล้วก็มีคุณผู้ชมถูกหวย แล้วก็ร่ำรวยกันหลายต่อหลายคนนะครับวันนี้ก็เดินทางมาแก้บนนะครับ ณสถานที่ วัวออกลูกเป็นช้างนะครับ
ดีใจมากเลย
ใจมากเลยดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยนะคะ ที่มีเสียงพิณค่ะ ขนคิงเลยนะขนคิงลุก
คนคิงลุกเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว พญาช้าง
กันรำแก้บน
พญาครูครับ
ก็เพราะว่า
ขนลุกเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ก็มาดูที่ครับ ก็มารำแก้บนรำถวายนะครับวันนี้ครับ ชาวบ้านก็ให้ความสนใจครับในการแก้บนครั้งนี้นะครับก็พากันมา ให้กำลังใจมา ช่วยกันเป็นกำลังใจ
จะได้ตัวไหนเรามาลุ้นกันตอนท้ายๆนะครับ แกมีความปลาบปลื้มใจมากครับรอยยิ้มเต็มเปี่ยมครับ รอยยิ้มแก้มปรีเลยครับ
อ๋อครับ ดีใจนะครับที่ได้มารำถวาย นะครับ ปู่ พ่อปู่นะครับ คุณป้าเดินทางมาจากไหนเนี่ยเนาะเนี่ยคนนี้ ป้าประไพ
ใช่ครับป้าประไพมาจากบ้านนาโพ
ที่เดิน บ้านนาโพ
ครับบ้านนาโพ
อ๋อ
บ้านนาโพหัวแรด
หัวแรดเรานี่เนาะ
ครับผม
เดินมาจากบ้านนาบัว
นาโพ
นาโบ
ครับนาโพ
นาโบหัวแรด
ครับผมนาโพหัวแรด
ศรีขอรภูมิ
ใช่ครับศรีขอรภูมิ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
ได้รับโชคลาภก็มารำถวายนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ
ตำบลช่างปี
และความศรัทธาสัจจะวาจาที่ได้กล่าวไว้นะครับก็ ว่าตัวท่านจะมารำถวาย
ใครเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมอยากรวยก็ต้องพิมพ์สาธุสาธุนะครับถ้าใครพิมพ์แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนาะคิดเงินก็ได้ให้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน ให้สามตัวไปเลย ให้คนเดียวนี่แหละเขามารับให้คนเดียว
ส่วนฝั่งโน้นนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับลอตเตอรี่นะครับ ก็เหมานะครับเหมาลอตเตอรี่กันแล้วนะครับ ผมได้ยินว่าทางลอตเตอรี่นี้คนจะซื้อ37กันเยอะนะครับคุณผู้ชมจะซื้อ37กันเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปดูนะครับ คนที่เขาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ว่าจะ เลขอะไรเนาะ อ๋อเราไม่ทูบหมดก่อน อ๋อ ทูบยังไม่หมด มาดูเขารำบ่
เป็นแม่ของลูกเลย
ฮะ อ๋อเป็นยายเป็นแม่บ่
จ้า
อ๋อ เป็นแม่
มาเป็นเพื่อนนะจ้า
อ๋อ มาเป็นเพื่อนลูกสาว อ๋อ อ่ะนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือ เป็นรูปนะครับ รูปวัวออกลูกเป็นช้างนะครับ ก็ ได้ฝังไปแล้วเนาะได้ฝังไปแล้วนะครับก็เหลือแต่รูปเก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำนะครับ นี่คืองวงช้างนะครับ คุณผู้ชมงวงช้าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูช้างนะครับ เป็นหูช้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นนะครับ เป็นลิ้น แล้วก็จะเป็นขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ตั้งแต่นี้มานี่นะครับ มาตรงนี้เนี่ยจะเป็นช้างทั้งหมดนะครับ แต่ฝั่งล่างๆตรงขาตรงนี้มาจะเป็นวัวนะครับ แล้วก็จะเป็นวัวตรงแค่นี้นะครับนี่นะครับ แค่นี้นะครับ
เพิ่ม
แค่นี้เอง
ด้วยนะ
นี่
190 ด้วย
เพิ่มเติมมาตัวหนึ่ง
เพิ่มเติม
เป็น190
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับเลขเพิ่มเติม
เป็นเลขเพิ่มเติมมานะครับ เพราะว่าก็ถ้าใครชอบก็ลองไปตามดู
งวดที่ผ่านมาก็ห่างเดียวเอง
ครับ
งวดที่ผ่านมาหาง
ฮะ
ห่างเดียวเอง
เดียวเอง
อันนั้นตัวเดียว
หายตัวเดียวเลย
ตัวเดียว53ค่ะ
อ่า
หาสามตัวเดียวเลย
แล้วก็
ด้วย
ค่ะ
อ๋อ พ่อนำโชคนี่มาจากไหนพ่อนำโชค
อันนี้มาจากศรีนรงค์
เตียลง
ศรีนรงค์อ๋อ
สัมภาษณ์แกแล้ว
ครับ
คุณพ่อนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ ครับครับ
วันนี้ถ้าว่าถามดูตำบลเจียนแวงจะรู้หมดเลย
ตำบลเจนแวนรู้หมดเลย
ครับพอนำโชคนี่เขาก็รู้หมดเลย
เขารู้หมดเลย
ครับ
อ๋อ อยู่แถวตำบลเจนแวน
ครับ
อ๋อหมู่อยู่แถวไหน แถวหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านตะโนนวันนี้แหละ
บ้านตะโนดเนาะอ๋อ
ตะโนนตะโนนตะโนน
ตะโนน ตะโนน อ๋อ ครับครับไปแถวนั้นบ่อยอยู่ ไปแถวนั้น
แต่ว่าไอ้งวดนั้นก็16
โอเค
17บอกให้เขา ก็ออกทางบนทางล่างเลยแต่มันออกกลับตัวนั้น
สิบ อ๋อ ครับ
ล่างออกกลับ
อ่ะ โอเค